องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ สัญจรโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ เมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2564 ณ โรงเรียนยางอู้มวิทยาคาร ตำบลยางอู้ม อำเภอท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์ นางวิไลพร นิพัฒน์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยนายเดชบดินทร์ พยุงแสงกุล สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ เขตอำเภอท่าคันโท และนายนพกุล ปัญญาแก้ว รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมสัญจรโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอ.สว. จังหวัดกาฬสินธุ์ และโครงการจังหวัดกาฬสินธุ์ บำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ประจำปีงบประมาณ 2564 โดยนายทรงพล ใจกริ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ได้เปิดกรวยถวายราชสักการะ พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี จากนั้นได้มอบพันธุ์ปลาให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้าน มอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนที่เรียนดีมีฐานะยากจน มอบเงินสงเคราะห์ผู้พิการ ผู้สูงอายุที่อยู่ในภาวะยากลำบาก มอบถุงยังชีพของเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ ให้กับผู้สูงอายุผู้ประสบความยากลำบากในพื้นที่ บริการของส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ และเอกชน ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนที่มาใช้บริการจำนวนมาก สำหรับการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอ.สว. โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอท่าคันโท โรงพยาบาลท่าคันโท รพ.สต. ในพื้นที่ มีประชาชนมารับบริการในการตรวจรักษาโรคทั่วไป ทันตกรรม การแพทย์แผนไทย โดยผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมหัวหน้าส่วนราชการ ได้เยี่ยมชมการออกร้านต่างๆ ของหน่วยงานทุกภาคส่วนและประชาชน